ถ้าเกิดตอนนี้พี่มีเงินเก็บ 10,000 บาท
อืม
นะทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินเก็บ 10,000 บาท พี่จะไปลงทุนอะไรครับ
พี่เอาไปเข้าบ่อนเลยว่ะมันเพราะว่าถ้าไม่เข้าบ่อนนี่สงสัยไม่ได้แล้ว10,000 บาทแม่งเล่นหุ้นก็ไม่รุ่งด้วยซื้อหวยก็ไม่ถูกพี่เข้าบ่อนเลย
เข้าบ่อนเลยแล้วมันก็หมดดิพี่
ใช่ อ่ะแล้วถ้ามันได้อ่ะ
<laughs> แต่มันมีโอกาสเสียมากกว่านะ
เออ ไม่เราก็แทงแทงดำแทงแดงนี่มีโอกาสเสีย50ได้50
อ่า
อ่า
แล้วถ้ามีเงินเก็บ100,000 บาทครับจะไปลงทุนอะไรครับตอนนี้
พี่ว่าพี่เอาเข้าบ่อนอีกอ่ะถ้ามีล้านหนึ่งอ่ะค่อยเล่นหุ้น
เหรอครับ
เออ
แสดงว่าอย่าเพิ่งลงทุนถ้าเกิดเงินต้นยังน้อย
ใช่ถูกต้อง
พยายามหาเงินต้นก่อน
ใช่ครับ
แล้วถ้ามีล้านหนึ่งพี่ลงทุนอะไรครับ
พี่ก็คงเล่นหุ้นซิ่ง ให้มันได้
หุ้นซิ่งคืออะไรครับพี่
หุ้นซิ่งก็คือเล่นหุ้นที่มันหุ้นเติบโตอ่ะว่ามันได้ ปีหนึ่งสัก30-40%อะไรอย่างเงี้ย
โอกาสเสียก็เยอะดิพี่
ก็อาจจะเสียบ้างได้บ้างเบ็ดเสร็จอาจจะได้สัก20%ไง สมมติเราเอมไว้40ก็อาจจะได้สัก20
อ่า เขาไม่ควรเอาเวลาไปทำงานก่อนเหรอครับ
ก็ยัง ก็เล่นหุ้นมันไม่ต้องเล่นทั้งวันทั้งคืนนี่เราก็ทำงานด้วยเล่นหุ้นไปด้วยไงได้รายได้สองทาง
แล้วถ้า10 ล้านล่ะพี่ถ้าขึ้นมาเป็นแบบ
โอ้ถ้า 10 ล้านนี่ซื้อหุ้นปันผลเลยไม่ต้องนั่นเลยปีหนึ่งได้ประมาณ7-8 แสนอยู่ได้แล้วเดือนหนึ่ง5-6 หมื่น